เจอตากบครับ กบตัวนี้ น่าจะออกมาหากินแมลง ฝนตกเมื่อ แมลงตัวเล็กๆนะครับ ไม่ยอมไป หาดูยากกันนะครับ กบตัวนี้ ออกสีน้ำตาลนะ
แล้วมันจับได้กบหนึ่งตัว
เดี๋ยวให้หากินแมลงนะครับ ไม่กินด้วย